ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
สนับสนุนรายการโดย คอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา อย่าแกล้งหนู เออ ยังไงครับเรื่องนี้เชิญเลยฮะ
ค่ะ อ่าเป็น เป็นเรื่องราวที่แบบเกิดขึ้นที่ห้องออฟจังเองค่ะที่พักอาศัยอยู่ตอนนี้ค่ะ
อืมอืมครับ
ก็ คือเรื่องมันเกิดขึ้นตอน มันมีสามเหตุการณ์นะพี่เป้ก็คือเหตุการณ์แรกก็คือหนูอะ มาอยู่ที่ห้องเนี้ย ก็คือตั้งแต่เขาสร้างเสร็จใหม่ๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แต่ก็แบบคือเราเราด้วยความตอนนั้นอะคือเราเข้าไปอยู่คนเดียวเนาะแล้วมันก็แบบ ยังไม่มี ตึกไหนที่แบบ มีคนเข้ามาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ ที่หนูอยู่อ่ะมันมีทั้งหมดหกสิบสองตึกใช่ไหมคะทีนี้หนูก็อยู่ตึกข้างในข้างใน ข้างในสุดของของซอย นั้นนะคะทีนี้ก็คือเรื่องมัน มีอยู่ว่าตอนที่หนูมาดูห้องอะค่ะก็ แบบจะเลือกห้องเฉพาะที่แบบ อยู่ตรงระเบียงใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ย
อืม ครับ
ก็ดูไว้สองตึกค่ะก็จะเป็นตึก ที่มันอยู่ติด ระเบียงตรงข้างหน้าตึกข้างหน้านะคะ แล้วก็ไม่ได้เอะใจว่าเราอะจะได้ตอนที่ไปดูตึกเสร็จเนี่ยตอนเขาให้เราไปทำสัญญาค่ะมันไม่ได้ตามที่ เราไปดูค่ะแต่แต่ทีเนี้ยหนูก็เลยแบบ ไม่ได้ไม่ได้เอะใจอะไรก็ ก็ได้ไปอยู่ห้องที่บ้านเอื้อค่ะเพราะว่าหนูก็ที่เคยเล่าให้พี่เป้ฟังว่าหนูแบบ ไม่ไม่ไม่มีพ่อไม่มีแม่เป็นลูกกำพร้าตั้งแต่เด็กอะ
เออ ๆ ครับ
ค่ะก็ ก็คือไปอยู่เสร็จปุ๊บ ก็แบบตอนนั้นแบบคนไม่ค่อยอยู่เยอะเนาะหนูก็แบบไปอยู่ตัวคนเดียวค่ะห้องห้องที่อยู่ปัจจุบันค่ะ ก็แบบ ก็ บางเป็นคนเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วค่ะพี่เป้แล้วทีนี้ เราด้วยความที่แบบ ตอนนั้นน่ะฝนมันตกแรงใช่ไหมคะแล้วหนูก็แบบ อยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้องนอนนะคะ ค่ะแล้วทีนี้ มันตกแรงอะค่ะ แล้วน้ำอะ มันมันห้องห้องที่หนูอยู่อะมันติดมันติดริมระเบียงเลยค่ะมันติดกำแพงเลยใช่ไหมคะ
อืม
น้ำมันก็ซึม ซึมมาตรงกำแพงค่ะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้ พอหนูก็สะดุ้งตื่นใช่ไหมออกมาดูอ่ะก็ ก็ก็เห็นเป็นเป็นนิ้วมือคน
เฮ้ย
ห้องที่หนูอยู่เป็นนิ้วมือคนแบบเหมือนเหมือน เหมือนเอาทาบอะค่ะ เออแล้วแบบ
เออ
ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะแบบเออคงแบบ เราแบบ เวลาเราทำความสะอาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามือไปทาบปังไปไป ตอนทำความสะอาดห้องอะค่ะตอนที่เราจะเข้ามาอยู่ ก็ไม่ได้เอะใจอะไร ก็ ก็ผ่านไปใช่ไหมคะแล้วหนูก็แบบ อยู่ห้องนั้นอะ ประมาณ หลายเดือนแล้วค่ะก็อยู่ถึงทุกวันนี้ค่ะมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือ หนูอ่ะนอนอยู่ในห้องและทีเนี้ย
อืมๆ ครับ
พี่ห้องข้างล่างเขาว่า เออได้ยินเสียงคน วิ่งอยู่ตรง ห้องนอนหนูหนูก็บอกว่าเฮ้ยจะเป็นไปได้ไงเพราะว่าหนูอ่ะนอนอยู่ในห้องมันจะเป็น มันจะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนใช่ไหมคะพี่เป้
อืม ๆ ครับ
เป็นห้องเป็นสามสามตารางวาเองค่ะ หนูก็เลยแบบ อ๋อมันไปได้ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ย ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร พอ ลูกเขาลูกเขาก็บอกว่า พี่ผมก็ได้ยินนะเหมือนเสียงคนลากอะไรอยู่ข้างนอก
อา
หนูก็แบบ <laughs> เพราะว่าเด็กเขาพูดก็คงแบบคิดในใจว่า เขาคงแบบ ได้ยินจริงละมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอ พอไอ้แบบ เราก็เอะใจนะว่าว่าทำไมเรา หลับไม่รู้เรื่องเลยหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า หนูอ่ะคิดขึ้นได้ว่า หนูเคยไปได้ของจาก คนใต้ค่ะมาเป็นเป็น เป็นน้องจุกค่ะ
เออ ๆ
ก็คือเขาเขาได้หนูก็ไปเอาของเขามาแล้วทีนี้แบบเหมือนว่าก็พกน้องเขาไว้ในกระเป๋าตลอดค่ะ
ครับ
แล้วพอหนูอยู่อยู่ห้องนอนหนูจะเอาน้องอ่ะ ออกออกไว้ออกไว้นอกห้องอย่างเงี้ยค่ะพี่เป้
อืม ๆ
เราก็คิดในใจว่าต้องเป็นไอ้จุกแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ ไม่ได้ ไม่ได้แบบเป็นคนกลัวผีด้วยแต่เราก็พยายามไม่คิดไม่คิดไง
อืม ครับ
พอ พอ พอมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นหนูไปดื่มมาแล้วแบบ เมา เมาเมาแต่แบบหนูก็รู้สึกตัวใช่ไหมครับพี่เป้
ครับ
แต่หนูก็ไม่ได้เข้าไปนอนในห้อง แล้วหนูก็นอนอยู่นอกห้องที่หนูพักอยู่ ครับ คราวเนี้ย คราวเนี้ย เหมือนแบบ น้องเขาแบบแบบ เหมือนได้ยินเสียงน้องเขาบอกว่า พี่ ผมหิวผมหิวแบบขนลุกเลยพี่เป้แล้วแบบ
อืม ๆ
เฮ้ย มันจริงเหรออะไรเงี้ยคือแบบเราคือคือหนูจะเป็นคนกินเหล้าแล้วแบบเมายากพี่เป้แต่แบบ
ครับ
มันจะเหมือนแบบ มันจะเหมือนมึนแหละค่ะแต่ว่าเราอะรู้สึกตัวว่าเราอะ
เออ ๆ
ยังมีสติอยู่ค่ะ
อืม ครับ
แล้วแล้วหนูก็บอกว่า แล้วหนูก็ หลับไปสักพักหนึ่งก็ พี่ผมหิวผมหิวอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เออๆ
โอ้ตายละเรื่องจริงเหรอเนี่ยที่เราแบบ ไป ไปไปไปเอาไปเอาของคนใต้มาแบบเป็นน้องจุกอะค่ะคน
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้จุกที่อยู่ใต้อะค่ะ
ไอ้แดง
ที่อยู่สุราษฎร์ตอนนั้นเออคือเขา
พี่แดง พี่แดง
คือเขาฮิตไง
อืม
ใช่แล้วแต่ตอนนั้นอะหนูแบบ อยากลองเอามาดูใช่ไหม
ครับ
แล้วแบบพี่เขาบอกว่าเอาไปเลยเนี่ยที่เออเขาเพิ่งปลุกเสกมาจากใต้นะเนี่ยอะไรเงี้ยหนูก็แบบ
อืม
คงไม่มีอะไรมั้งก็เลยเอาเอาจุกมา
เป็นตุ๊กตาเหรอเป็นตุ๊กตาหรือเป็นยังไง เป็น
เป็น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 หุ่นเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น เป็นรูปปั้นเนี่ยเป็นเป็นรูปปั้น
เออ ๆ ๆ
องค์ใหญ่อ่ะสีทองพี่เป้
อืมหล่อ หล่อมางี้ใช่ไหม?
ตอนนี้หนูก็ยังพกน้องอยู่ค่ะก็
ฮะ องค์ใหญ่ขนาดไหน
เหมือน
พกได้อะ
องค์ใหญ่ไม่ไม่ใหญ่มากคือคือเขาเรียกว่าอะไรเท่าเท่าเท่าฝ่ามือพี่เป้
อ๋อ
คือเล็กๆค่ะแล้วก็พกพกพกมาบอกว่า
อ๋อ ครับ
เราบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราออกไปซื้อเดี๋ยวพี่ออกไปซื้อ อะไรนะหน้าเซเว่นมาให้นะ น้องไม่ต้องอย่าอย่าอย่าทำอะอย่า อย่าแบบกวนพี่ละกันอะไรเงี้ย
อืม ๆ ครับ
แล้วแบบ แล้วสักพักหนึ่งหนูก็ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงน้องนะคะหนูก็
อืม
ออกออกไปซื้อออกไปซื้อ ออกไปซื้อขนมอะไรให้น้องค่ะแล้วก็
อืม
เอาไปวางอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะหนูยังมีสติอยู่แต่ว่าคือเหมือนแบบเราเรามึนอ่ะคือเรากินเหล้ามาเยอะแล้วค่ะ
อืม ครับ
แต่แบบ หนูไม่อยากเจอแบบ มามาได้ยินแบบนี้ <laughs> หนูกลัวค่ะแล้ว
เออ ๆ
แล้วหนูก็แบบ อันนี้ก็ผ่านไปใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมันจะมี ตอนนั้นอีก ก็คือว่า นาแม่แม่บุญธรรมหนูอ่ะเขาก็ไป ไป ไปเอาตู้เสื้อผ้าจากไหนไม่รู้มาให้หนู
เออ
พอหนูมามาถึงห้องก็เห็นเป็นตู้ไม้ ตู้ไม้แล้วแบบเฮ้ย แม่แม่ไปเอามาจากไหนอ่ะบอกว่า เออพอดีพี่ข้างข้างข้างบ้านเขาไม่เอาแล้วเขาก็เลยเอามา เอาเอาเอามาไว้ให้แม่แล้วแม่ก็มีแล้วเนี่ยแม่เขาก็เลย ยกมาให้หนูที่ห้องที่บ้านที่หนูอยู่อ่ะ
อืม
หนูก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรก็คือ ก็คือว่า ก็เออเราก็มีตู้ตู้ตู้เสื้อผ้าแต่มันเป็นไม้แบบเปิดแล้วมันดังแอ๊บอย่างเงี้ยพี่เป๊
โอ้ หลอนอะ
เออแล้วแบบ บางทีแล้วบางทีมันเราอยู่คนเดียวอ่ะแล้วเราก็แบบรู้สึกว่า ถ้าเราแบบเปิดจะเอาตู้เสื้อผ้าทีนึงมันก็ดังแอ๊บอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวหนูก็เลย
ทำไมไม่หาอะไรหยอดอะ เอาสปงอะไรฉีดก็ได้ เออ ออฟ
ไม่ได้คิดอะไรนะหนูก็เลย
ปล่อยให้มันมัน เออ
หนูก็เลยแบบ ดึงไอ้ตรงกระจกออกมาเลยค่ะให้มันเปิดอยู่ฝั่งเดียว
อืม
คือแบบรำคาญเสียงแอดเอิร์ธอะไรเงี้ยหนูก็ดึง
เปิดค้างไว้เลย
ดึงกระจก เปิดแล้วก็ยกกระจกออกมาค่ะ
เออ
แล้วแล้ว แล้วคืนนั้น <laughs> แล้วคืนนั้นอะพี่แบบ มันเป็นอะไรที่แบบ
ทำไมอะ ยังไง?
มัน เหมือนหนูสลึมสลืออะ
เออ
แล้วแบบลุกขึ้นมานั่งที่เคยมาเวลาสลึมสลือแล้วแบบ นั่งตรงอะนั่ง
ๆ ครับ
นั่งนั่งตรงที่นอนค่ะแล้วก็
เออ
แล้วก็ข้างหน้าเป็น ตู้เสื้อผ้าใช่ปะแล้วหนูอะเอากระจกอะออกมาไว้ข้างๆแล้วอะ
ๆอา ครับ เออ ๆ
หนูเห็นเป็นเงาคน ดำทะมึนอยู่ตรงกระจกแล้วแบบ
อือ ๆ
คือแบบ แล้วเราก็แบบหลับไปสักพักนึงแล้วก็ลืมตามมา เออภาพลวงตามั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
แล้วหนูก็แบบไม่ได้คิดอะไร
ครับ
จน วันรุ่งขึ้นหนูก็ไปถาม แม่เขาให้แม่มาเนี่ย เขา เออ เขาเขาไปพักที่ไหนหรอบอกว่า อ๋อตอนเขาให้มาเขาก็ ยังมีชีวิตอยู่นะแต่พอ เขาไอเนี่ยเหมือนเขาแบบ ไปส่งแฟนเขาอะแล้วแฟนเขาโดนรถสิบล้อทับ โอ้แล้วบอกว่าแล้วแม่ไปเอาของเขามาให้หนูทำไมเนี่ยเออคือแบบ
เฮ้ย เออๆ ๆ ๆ ๆ
แล้วแบบ มา มาวันก่อนนะหนูสะดุ้งตื่นมาเห็นเงาดำทะมึนอยู่ตรง
อืม
กระจกอ่ะหนูก็กลัวนะแม่บอก อ้าวเหรออะไรเงี้ยแล้วบอก หนูแม่ ทำไมต้องเอาของเขามาด้วยอะไรเงี้ยบอกว่า เขาบอกว่าเห็นมันเป็นตู้แบบ ตู้เสื้อผ้าแบบไม้แบบเก่าอ่ะแล้วแบบมันก็ยังใช้งานได้อยู่อ่ะแล้วหนูอ่ะไม่มีตู้เสื้อผ้าใช่ป่ะแล้วหนูก็
ครับ
วางใส่ชั้นไว้อ่ะแล้วบอก แล้วแม่เอามาให้หนูเนี่ยนะเออแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ย แล้ว สุดท้ายเราก็ต้องยอมจำใจ ก็คือ ทำตู้เสื้อผ้าให้มันแบบ เออให้มันแบบ อย่างที่พี่เป้บอกก็คือแบบประกอบให้มันเรียบร้อยแล้วก็แบบ
อืม ๆ เออ
เปิดเปิด
หยอดน้ำมงน้ำมันเออ
เปิดประตูใช่ปกติค่ะ
ๆ ครับ
แล้วหนูก็แบบปกติทุกวันนี้หนูก็ยังใช้ตู้เสื้อผ้านี้อยู่
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ย ทำไมแม่ต้องเอามาให้เราด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็มันก็ดีเพราะว่ามันมันมันสามารถเก็บ
อืม
อะไรเสื้อผงเสื้อผ้าที่เราแบบไอ้เนี่ยเพราะว่าหนูอยู่คนเดียวเนาะแล้วเราก็แบบ
อือ ๆ ๆ ครับ
ชอบวางวางที่ชั้นอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วทุกวันนี้ไม่กลัวเหรอ?
อ่า ไม่แล้วเฉยๆแล้วพี่เป้
เหรอ เออ แต่ไม่ แต่ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลก ๆ ใช่ไหม?
ไม่มีค่ะแต่ว่าก็
เออแล้ว ล แล้วพี่แดงอะ
มี
ยังอยู่ไหม?
พี่แดงหนูก็หนูก็ไม่กลัวเขาแล้วหนูก็แบบ
อ๋อก็ยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่กับเรา
ใช่เวลาวันโกวันพระหนูก็จะ เอาขนมอะไรให้เขาเนี่ยครับ
อืม
แต่ว่าเคยเคยเคย เคยไปซ้อนตอนที่ที่ทำงานกลับบ้านเขาบอกว่าทำไมรถเขาหนัก
อืม
แต่หนูก็ไม่รู้นะเพราะหนูเป็นคนแบบ ไม่ไม่ ไม่ ไม่สัมผัสอะไรพวกนี้ไม่ได้แต่แบบพี่เขาบอกว่า เองเอาเองพาใครมาด้วยปะเนี่ยทำไม
อือ ๆ
ทำทำไมรถรถรถกูหนักอะไรเงี้ยเขาก็พูดภาษาเขาเนาะ
อืม ครับ
เอ้ามาคนเดียวพี่อะไรเงี้ยครับ <laughs> บางทีหนูก็บางทีก็หลุดปากบอกเขาว่าเนี่ยหนูพาน้องมาด้วยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ถือน้องให้เขาดูค่ะมันก็แบบ เป็นเรื่องที่แบบแปลกๆคือแบบ
อื อ ๆ ๆ
อย่ามาอย่ามาอย่างนี้กับหนูมากเลยเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วแล้วมาเจอแบบนี้ค่ะ
ครับ อ๋อ เออ กลัวผี เออ เอา แต่เอาสิ่งนี้มาเลี้ยง
ไม่ไม่ <laughs> คือมันเราเคยคิดจะแบบเอาไปคืนหรือว่าจะเอาไปทำอะไรก็ก็ไม่ไม่กล้าพี่เป้กลัวแบบ
เออ ครับ
มันจะ อะไรนะ
อืม ๆ
เหมือนเขาจะ อะไรที่เขาพูดว่า เอาไปทิ้งอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเขาจะตามมาอะไรประมาณเนี้ยหนูก็ไม่รู้นะแต่แบบสมัยนี้มัน
อืม เออ ๆ
เรายังสามารถที่จะเอาเขาไปทิ้งได้ไหม
อา โอ้ ลองไปศึกษาอะไรให้มันดี ๆ นะอ๊อฟนะ เออ บางทีอยากได้เขามาก็ไม่รู้นะ ก็ไปเช่าไปหาอะไรมา
โอ้ยเล่านี่ก็ขนลุก
เออ แต่พอที่ไม่อยากได้แล้วก็เอาไปทิ้ง
โอ้
ก็อันนี้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่น่ารักนะไม่น่ารักนะ
ใช่ไหมคือ
<chuckles>
ใช่ใช่คือบางทีอ่ะตอนนั้นอ่ะหนูเคยเล่นเล่นกับกับน้องอ่ะบอกว่าถ้าถ้าพี่ไม่ไม่ถูกหวยพี่จะเอาหนูไปทิ้งแล้วนะ
เออ อืม
แล้วหนูก็ไปเที่ยวต่างประเทศกลับมาก็ถูกสามตัวหน้า
อาโอ้
ก็เลยเหมือนแบบว่า
ไม่ต้องทิ้ง
ประมาณนั้นน่ะทำไม
อืม
<laughs> ก็เลยแบบเอาน้องเขามาตลอดค่ะแต่เราก็ไม่ได้แบบไอ้นี่นะก็คือแบบ
ครับ
เราก็แบบไม่ได้ฟุ้งซ่านอะไรก็คือเราแบบเออเหมือนเราเอาเขามาแล้วเราก็ดูเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แต่แบบ
อืม
อย่าอย่ามาอย่ามาแกล้งหนู <laughs> แบบนี้เพราะเขาอายุน่าจะมากกว่าหนูเนาะพี่จุกเนาะ
ครับ เออๆ
ได้มาก็
อา ๆ ได้ๆอ๊อฟ
ประมาณนี้
อันนี้คือเดี๋ยวยังไงยังอยู่ต่อเปล่าเนี่ย ที่ ร ที่โรง ที่ ที่โรงหนังเนี่ย
ก็หนูก็นั่งเล่นเลือดเปื่อยเพราะว่ามันเป็นหนังมันเป็นหนังก่อนที่จะเข้าโรงฉายพรุ่งนี้จริงค่ะหนูก็มา
อืม อ๋ออ๋อ
รับสิทธิ์ดู ค่ะ
ครับ อ้าว เฮ้ยที่
<laughs> มันเป็นหนังผี อะไร
The Shock เปล่า The Shock เปล่า ที่น้องวิน้องวิวิ
ใช่ใช่ใช่เรื่องอะไร
น้องวิไปเปล่า น้องวิไปด้วยใช่เปล่า
มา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 ยังถ่ายรูปกันด้วยเลย
อ๋อโอเค เออ เอา ๆ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป ไป ไปอยู่กับเพื่อน ๆ เขาต่อ
ขอบคุณพี่เป้นะไว้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวติดต่อไปใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเช่นกัน ขอบคุณเช่นกัน ครับ ครับสวัสดีครับ